ใครใช้มือถือกดติดตามพี่ยะไว้ที่ปุ่มนี้เลย และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนปุ่มนี้ไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะพี่ยะนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ กล่องใส่ปากกานะคะ นี่พอดีเรามีปากกา เมจิกแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะประมาณ 30 กว่าแท่ง ก็เลยไปหากล่องนะคะ จากร้าน 20 บาทมาได้กล่องมาแบบนี้นะคะ เป็นกล่องอเนกประสงค์คือใส่อะไรก็ได้คำนวณดูแล้วน่าจะใส่ปากกาได้ถึง 30 กว่าแท่งหรือ 40 แท่งเลย ก็เลยเอาอันนี้มานะคะ แถวบ้านพี่ก็ขายในราคา 25 บาท แล้วก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยกากเพชรนะคะ นี่ก็จะมีแบบเป็นแบบละเอียดหรือว่าเป็นแบบรูปดาวรูปอะไรด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มีเทปกาวสองหน้านะคะ เทปใสค่ะ แล้วก็มีกาวนะคะ แล้วก็เราจะตกแต่งพี่จะตกแต่งเป็นรูปแมวจี้นะคะ ก็เลยอันนี้ปริ้นรูปมาใครมีเป็นสติกเกอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ กล่อง เปิดได้แล้วก็ ฝามีที่ล็อกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้านบนนี้กันนะคะ ก่อนอื่นใช้เทปกาวสองหน้านะคะ แปะลงไปบนฝาเลย โอเคกาวสองหน้าแปะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดึงออกเลย ทีนี้เราก็มาทำการ ลงกากเพชรกันนะคะ นี่จะลงแบบ ละเอียดก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือหลังจากโรยกากเพชรเรียบร้อยละ ก็จะมาตกแต่งด้วยรูปภาพกันนะคะ ก็รูปที่เราเตรียมไว้นะ ตัดเลยค่ะ ใครมีสติกเกอร์ก็จะง่ายเลยนะคะ ก็เอาสติกเกอร์แปะได้เลย ตัดเสร็จแล้วก็มาลองเรียงกันดูนะคะ อันนี้ไว้นี่เลย ใหญ่ไปไหม จุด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  เรียงได้ตามนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เทปใสนะคะ ปิดทับลงไป แต่ก่อนจะติดเทปใสนะคะ เอากาวติดช่วยนิดนึง เพราะว่ามันจะมีไฟฟ้าสถิตเวลาเราดึงเทปกาวลงไปนะคะ ตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นมา มันจะทำให้ติดยากนะคะ เราก็จะทากาวพอเป็น พิธีนิดๆนะคะ ให้มันติด เสร็จแล้วก็มาเพิ่ม พวกดาวอะไรนะคะ เพิ่มอีกนิดนึงละกัน ติดเทปใสกันเลยนะคะ ให้ติดขึ้นไปให้เลยขอบนะคะ นี่แล้วก็เหลือปลายเอาไว้นะคะ ค่อยๆแปะ นี่นะคะ ส่วนที่เราเหลือปลายไว้นะคะ ก็ค่อยๆพับ เข้ามาข้างในนี้นะคะ ค่อยๆรูดติดให้สนิทนะคะ นี่เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เป็นกล่องดินสอแมวจี้ของเรานะคะ เดี๋ยวลองใส่ปากกากันดูนะ นี่เป็นปากกาโมนามินะคะ 36 แท่ง ใส่ได้พอดีเลย ความกว้างเขานะคะอยู่ที่ 10 เซนนะคะ ด้านกว้าง แล้วก็ด้านยาวอยู่ที่ 20.8 เซนค่ะ แล้วก็ลึก 4 เซนเนี่ยนะคะ ไซส์ของเขาก็ใส่ปากกาได้ ประมาณ เกือบ 40 แท่งแหละนี่นะคะ เห็นไหมยังมีพื้นที่เหลืออยู่ ก็โอเคนะคะ ซื้อกล่องราคาไม่แพงแล้วมาตกแต่งเองให้มันสวยงามก็ได้เนาะอย่างนี้นะคะ เราชอบการ์ตูนรูปอะไรก็ลองหาเป็นสติกเกอร์ หรือว่าใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นรูปออกมา หรือว่าใครมีฝีมือวาดรูปก็ลองวาดเองก็ได้นะคะ แล้วก็ตกแต่งอย่างนี้ได้เลย ก็ไม่ต้องเคลือบด้วยน้ำยาทาเล็บหรือว่าเรซินอะไรเลยนะคะ ก็แต่ว่าโอเคแหละ มันความสวยงามอาจจะไม่เท่าเรซินนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ ประมาณนี้เลย คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะ ลาไปก่อนนะคะวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย